โดนแล้วโอเห็นไหม
เห็น
เหี้ยเอ้ยสาย อืม เฮ้ย หลุดตัวเนี้ย หนึ่งแต้มครับ mini super หนึ่งแต้ม ปล่อยครับลูกปลา
อีช่อน
ตัดคลิปเนี่ย เดี๋ยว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  ปล่อยครับลูกปลา เอาไปก็กินไม่อิ่ม เปลี่ยนคลิป หนึ่งแต้ม เห็นป่ะโดนแล้วเห็นป่ะ โดนแล้วเห็นป่ะ โดนแล้วเห็นป่ะหลุด
ตัวเดิม
หลุดไม่ใช่ตัวเดิมหรอกปลาตัวมันเล็ก เพราะสายมันหย่อนเมื่อกี้เก็บสายไม่ตึง ถ้าวัดปลาต้องเก็บสายให้ตึง วัดปลาต้อง
ถ่ายวิดีโอ
ถ่ายยัง เห็นหน้าพ่อนี่นะครับโดนแล้วนะครับไดสุเกะพี่ป้อมนะครับ เลื่อยมรณะนะครับผม เลื่อยเลื่อยสยองโลกครับไดสุเกะของพี่ป้อมนะครับ อ่าไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับพอดี ลูกชายคิดว่ากลับแล้วนะครับพอดีตีเล่นไม้เดียวก็โดนเลย นี่นะครับ แจ่มๆสาย สายที่ใช้วันนี้นะครับ ก็จะเป็นสาย Revolution ถักเก้านะครับ พี อี หนึ่ง พี อี หนึ่งจุดห้า นะครับที่ใช้ของค่าย บี พี โอ นะครับ shock lead shock lead ฟลูโรคาร์บอน ยี่สิบปอนด์นะครับ fluoro แท้ grip lock snap เบอร์อันนี้เป็นเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่ง grip เบอร์หนึ่ง blank ดีๆก็ blank เปล่าๆแจ่มๆจากค่าย บี พี โอ ครับมาบิวเอง ใส่ไกด์ฟูจินะฮะ รอกที่ใช้วันนี้ก็ สับมาจากคันนู้น เป็นรอก ไม่ใช่รอกวันนี้ไม่ได้ใช้รอกของค่ายบริษัทนะครับ พอดีสับมาหยิบมาผิดตัวครับวันนี้รีบ แจ่มๆครับไดสุเกะพี่ป้อม
โอ้โห
กัดน้ำบานเลยโอ่ง ปิด ถ่ายรูปนิ่ง